เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราช่วยกันนะแต่ละคนหาอารมณ์กรรมฐานมาสักอันหนึ่งที่เราถนัดคนไหนถนัดเดินจงกรมก็เอาคนไหนถนัดพุทโธก็เอาอะไรก็ได้นะเอาสักอย่างหนึ่ง มาเป็นเครื่องสังเกตความเคลื่อนไหวของจิตนะสังเกตไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปสติจะเกิดเองพอสติเกิดแล้วมันจะรู้กายมันจะรู้ใจ บางทีก็รู้กายบางทีรู้เวทนาบางทีก็รู้ใจของเราแล้วจะเห็นว่าไม่มีตัวเราหรอก จะเห็นร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นี้ไม่ใช่ตัวเรา เห็นเวทนาที่กำลังปรากฏคือความสุขความทุกข์ความเฉยๆทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรา เห็นจิตที่เป็นกุศลและอกุศลทั้งหลายนะไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มี ผู้ใดเห็นว่าตัวเราไม่มีนะเรียกว่าได้ปัญญาขั้นต้นของพระโสดาบันนะตัวเราไม่มี ไม่มีตัวตนนี่ปัญญาขั้นต้นนะ ถ้าปัญญาขั้นกลาง ปัญญาขั้นกลางเนี่ยคือปัญญาที่เห็นความจริงนะ ว่ากายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆเลย ผู้ที่เห็นกายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆก็วิธีจะมาเห็นกายเป็นทุกข์ล้วนๆก็ใช้วิธีเจริญสติรู้กายรู้ใจอย่างเดียวกันนั่นเองกับที่ฝึกมาในเบื้องต้นนั่นเองรู้อย่างเดียวกัน มีสติแล้วรู้กายบ้างรู้ใจบ้างนะมันรู้ของมันเองไปเรื่อย ถึงวันที่เขาพอนะจิตมันจะรวมเข้ามานะแล้วมันตัดสินความรู้เลย มันจะรู้เลยว่ากายนี้ทุกข์ล้วนๆเลย ตาหูจมูกลิ้นกายซึ่งรวมกันขึ้นมาเป็นร่างกายเนี่ยเป็นก้อนทุกข์นะ เป็นก้อนทุกข์พวกเรามีใครเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์บ้างมีไหม มีช่วยยกมือหน่อยมีไหมใครเห็นกายเป็นทุกข์ เอานะพวกที่ยกอย่าเพิ่งเอาลงนะหลวงพ่อขอถามหน่อยพวกที่ยกอ่ะ เห็นเป็นทุกข์ตลอดเวลาหรือว่าเห็นเป็นทุกข์บ้างสุขบ้าง นึกออกไหม เราไม่ได้เห็นเป็นทุกข์ตลอดเวลาเราจะเห็นว่าเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างลองไม่เอามือลงทีเดียวก็ทุกข์ให้ดูแล้วนะ เอามือลงได้นะ พวกเราอย่าไปนึกนะว่าเราเข้าใจธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์กายนี้ใจนี้เป็นทุกข์ พวกเราไม่เห็นหรอกว่ากายนี้ใจนี้เป็นทุกข์นะ คนที่เห็นกายเป็นทุกข์ได้จริงๆต้องเป็นพระอนาคามีคนที่เห็นว่าจิตเป็นทุกข์ได้จริงๆเป็นพระอรหันต์ ส่วนพวกเราจะเห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างจิตนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้าง นะแต่ถ้าเรามีสติเรื่อยไปนะเราจะเห็นว่ากายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์นะมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย เห็นเองจะเห็นของมันเอง พอเห็นกายเป็นทุกข์นะ สิ่งที่ประกอบกันเป็นกายก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย เราจะหมดความยึดถือในตาหูจมูกลิ้นกายถ้าตาไม่ยึดก็จะไม่ยึดรูป นะถ้าหูเรายังไม่ยึดเลยก็จะไม่ยึดเสียง ถ้าจมูกเรายังไม่ยึดนะมันก็ไม่ยึดกลิ่น ถ้าลิ้นเรายังไม่ยึดเลยมันจะไม่ยึดรส ที่มันยึดในตาหูจมูกลิ้นกายได้เพราะมันติดอกติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สิ่งที่มากระทบกายที่เรียกว่าโผฏฐัพพะ ก็จะมีความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่ถ้าปัญญาแจ่มแจ้งขึ้นมานะเป็นปัญญาขั้นกลางเห็นแล้วกายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆหมดความยึดถือในตาหูจมูกลิ้นกายก็จะหมดความยึดถือในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไปด้วย กามและปฏิฆะคือความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะจะไม่เกิดขึ้นอีก ท่านถึงสอนว่าพระอนาคามีละกามและปฏิฆะได้ละได้ด้วยปัญญาเห็นความจริงของกายนี่เองนะกายนี้เป็นตัวทุกข์ ถัดจากนั้นการภาวนาเนี่ยนะอันนี้เป็นแค่ปัญญาขั้นกลางนะ เรามาสอนในมหาวิทยาลัยเราต้องสอนเรื่องที่เป็นปัญญาหน่อย สอนเรื่องอื่นดูไม่สมเกียรติ ปัญญาขั้นสูงเนี่ยเป็นปัญญาที่เห็นว่าจิตนี้เป็นตัวทุกข์ พวกเรามีใครเห็นว่าจิตเป็นทุกข์บ้างไหม แน่ยังมีอีกกายเป็นทุกข์ยังไม่เห็นเลยนะ เรารู้สึกไหมจิตเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างรู้สึกไหมเราไม่ได้เห็นว่าจิตเป็นทุกข์นะแต่เราเห็นว่าจิตเป็นทุกข์บ้างจิตเป็นสุขบ้างเรียกว่าเห็นไม่ตรงความเป็นจริง คนใดเห็นว่ากายเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์เรียกว่าเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์นั่นแหละ เรียกว่ารู้ทุกข์แจ่มแจ้ง จะละตัณหาได้เด็ดขาดคือตัณหาสมุทัยจะไม่เกิดขึ้นอีก สมุทัยก็คือความอยากให้กายให้ใจเป็นสุขความอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ งั้นถ้ารู้กายรู้ใจแจ่มแจ้งว่าเป็นก้อนทุกข์ล้วนๆก็ ความอยากให้กายให้ใจเป็นสุขก็จะไม่มีเพราะรู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ความอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ก็จะไม่มีเพราะรู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ มันจะหมดความยินดีหมดความยินร้ายเลยนะหมดความอยาก ในกายในใจว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เรียกว่ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งเมื่อไหร่ก็ละสมุทัยเมื่อนั้น ทันทีที่ละสมุทัยนะก็จะแจ้งนิโรธคือแจ้งนิพพานเมื่อนั้นเลย ในขณะที่รู้ทุกข์จนละสมุทัยแจ้งนิโรธนั่นแหละเรียกว่าอริยมรรค นั้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเกิดในขณะเดียวกันนั่นแหละ นี่พวกเราหัดภาวนานะต่อไป ทีแรกเราก็คอยรู้สึกกายรู้สึกใจไปเรื่อย เห็นเลยกายมันทำงานกายมันยืนกายมันเดินกายมันนั่งกายมันนอนไม่ใช่เรายืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายมันไม่ใช่ตัวเรา เห็นจิตมันทำงานไปนะจิตมันสุขจิตมันทุกข์จิตมันดีจิตมันร้ายไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่เราโกรธนะจิตมันโกรธไม่ใช่เราโกรธมันจะรู้สึกอย่างนี้เลย ฝึกไปฝึกไปมันเห็นเลยทั้งกายทั้งใจไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราในกายในใจนี้ไม่มีตัวเรานอกเหนือกายนอกเหนือใจนี้ได้พระโสดาบัน นี่มีปัญญาขั้นต้นถัดจากนั้นรู้กายรู้ใจมีสติรู้กายรู้ใจต่อไปอีกนะ ฝึกไปเรื่อยวันหนึ่งปัญญามันแจ้งขึ้นมา เห็นเลยกายนี้ทุกข์ล้วนๆนะหมดความยึดถือในกายก็หมดความยึดถือในตาหูจมูกลิ้นกายหมดความยึดถือในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไปด้วย ความยินดียินร้าย ในกายก็จะไม่มี กามและปฏิฆะก็ขาดไป นี่ปัญญาขั้นกลางต่อไปในการปฏิบัติจะบีบวงเข้ามาที่จิต เราจะเห็นว่าจิตนี้เป็นตัวที่มีความสุขมากเลย จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีความสุขมากจิตที่เป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งมีความทุกข์มาก นี่เห็นจิตเป็นสองส่วนอยู่ นั้นงานยังไม่เสร็จ ต้องภาวนาต่อไปอีกนะวันหนึ่งเห็นแจ้งเลยจิตนี้เป็นตัวทุกข์ล้วนๆเลยจิตมันจะสลัดคืนจิตให้โลกไป เป็นเรื่องอัศจรรย์นะจิตสลัดคืนจิตให้โลกฟังไปก่อนนะภาวนาไปเดี๋ยววันหนึ่งเห็นเองจิตมันสลัดคืนจิตให้โลกได้ เมื่อมันคืนจิตให้โลกไปแล้วมันจะไม่ยึดถืออะไรขึ้นมาอีกแล้ว สิ่งที่มันยึดถือเหนียวแน่นที่สุดว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเราก็คือจิตนี่เอง ให้ฝึกเป็นลำดับลำดับไปนะ การที่เห็นว่าจิตเป็นทุกข์ล้วนๆนะเป็นปัญญาขั้นสูง งั้นเบื้องต้นฝึกไปเพื่อให้เห็นว่าตัวเราไม่มี เบื้องกลางฝึกไปให้เห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆเบื้องปลายเราจะฝึกไปจนเห็นว่าจิตเป็นทุกข์ล้วนๆค่อยฝึกไม่ยากเท่าที่คิดหรอก